วัดอรัญญิกาวาสหรือชื่อเดิมก็คือ วัดเจริญธรรมวิหาร สร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยขอมประมาณทศวรรษที่ 10 ถึง 16 เลยนะครับ และวัดเนี้ยตั้งอยู่ที่ตำบลเจดีย์หักอำเภอเมืองราชบุรี จังหวัดราชบุรี วัดอรัญญิกาวาสเนี่ยสมัยก่อนตั้งอยู่นอกกำแพงเมืองราชบุรีไปทางด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ในที่ราบของท้องทุ่งเขางูครับ ซึ่งเป็นสมรภูมิรบระหว่างทัพพม่าและก็กรุงศรีอยุธยาหลายครั้งเลยนะครับ ส่วนด้านภายในวัดก็จะประกอบไปด้วยพระปรางครับ เป็นพระปรางเล็ก4มุม แล้วก็ปรางใหญ่อยู่ตรงกลางสูงประมาณ 40 เมตรครับ แต่ที่ผมสังเกตเห็นมีพระปรางเล็กอยู่แค่มุมเดียวนะ ส่วนด้านหลังของพระปรางก็จะเป็นพระพุทธรูปบรรทมตะแคงขวายาวประมาณ 6 เมตร ประดิษฐานอยู่ด้วยครับ